สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC เนาะทั้ง FC ใหม่ FC เก่า วันนี้ก็มาแบ่งปันแนวทางเช่นเคย วันนี้ก็จะมีนิเคอิเช้าบ่ายหวยลาวพัฒนาฮานอยมัดรวม4นอย มัดรวม4ลาวเนาะแล้วก็หุ้นดาวโจนส์แต่ก่อนจะรับชมแนวทางก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะอาจจะเข้าบ้างหลุดบ้าง เพราะว่าเป็นสูตรการคำนวณเนาะจ้ะคำนวณจากผลที่ออกอาจจะเข้าแน่หลุดแน่ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ เรามาเบิ่งแนวทางแรกเนาะแนวทางแรกวันนี้ก็จะเป็นนิเคอิเนาะนิเคอิเช้าบ่ายของวันที่ 13 ให้เด่นที่ 61 วิ่งรูด ตัวเจาะ 61 64 66 67 14 11 17 19 ส่วนเลขตารางมี 7 มี 4 มี 2 มี 3 ตัวเน้นก็จะมี 61 66 11 กับ 19 เนาะมีตัวมักตัวชอบจดได้แคปได้เลยจ้า วันที่ 13 เนาะนิเคอิเช้าบ่าย ต่อด้วยหวยลาวพัฒนา โอ้ยล่มล่มล่มโอ้ยขอโทษขออภัยเด้อ เอาแบบดูเรียวเนาะ วันที่ 13หวยลาวพัฒนาหวยลาวพัฒนาให้เด่นที่ 2 กับ 3 วิ่งรูด ตัวเจาะ 2 3 2 7 2 8 2 9 3 0 3 6 3 7 3 9 ส่วนเลขตาราง มี 4 มี 8 มี 1 มี 7 รอบที่แล้วก็รู้สึกว่าเข้าอยู่นะ ให้ตัวเน้นเนาะก็มี 2 7 2 8 3 0 3 6มีตัวชอบก็จดได้แคปได้เนาะจะเอาไปเป็นแนวทางใดเนาะ หวยลาวพัฒนาวันที่ 13 ตามต่อฮานอยมัดรวมเนาะฮานอยมัดรวมวันที่ 13 วันที่ 13 ให้เด่นที่ 6 5 วิ่งรูด ตัวเจาะก็จะมี 6 1 6 5 6 7 6 8 5 1 5 3 5 7 5 8 เนาะ ส่วนตัวนี้มี 6 1 6 7 5 3 5 7เลขตารางมี 7 มี 8 มี 2 มี 4 ส่วนฮานอยก็รู้สึกว่าเข้าดีเนาะเมื่อวานนี้ก็แตกไปหลายคู่ ขอบคุณนะสำหรับกำลังใจค่าสมุดปากกาที่ส่งมาให้แอดเนาะ ก็แคปได้เลยจ้าวันที่ 13 ตัวนี้ก็จะเป็น 6 1 6 7 แล้วก็ 5 3 5 7 ตามต่อมัดรวมสีลาวมัดรวมสีลาวของเราก็จะมีลาวสตาร์ลาว VIP สตาร์ VIP สามัคคี VIP เนาะ ให้เด่นที่ 4 กับ 1 วิ่งรูด ตัวเจาะ 4 0 4 3 4 5 4 7 1 0 4 1 4 1 5 1 7 เนาะเลขตารางมี 2 มี 3 มี 7 มี 5 สำหรับแนวทางก็มักรอบใดก็ตามใดเนาะจ้ะลาวสตาร์ลาว VIP สตาร์ VIP สามัคคี VIP เนาะส่วนตัวนี้ก็จะ 4 0 4 5 1 0 1 5 จดได้แคปได้จ้า ต่อด้วยหุ้นดาวโจนส์แนวทางสุดท้ายเนาะหุ้นดาวโจนส์ VIP ปกติวันที่ 13 ให้เด่น 92 วิ่งรูด ตัวจอ 90 93 96 97 20 24 27 29 ส่วนตัวนี้ก็จะมี 90 96 24 27 เลขด้านล่าง 7340 เนาะถ้ามักถ้าชอบก็จดได้แคปได้เลยจ้าหุ้นดาวโจนส์ VIP สำหรับแนวทางวันที่ 13 ก็จะมี 5 แนวทาง มักแนวทางใดชอบแนวทางใดกะ จดได้แคปได้แล้วก็เลื่อนเบิ่งได้เลยเนาะอันนี้นิเคอิเช้าบ่ายแล้วก็มัดรวม4ลาว ฮานอยมัดรวมเนาะหวยลาวพัฒนาวันที่ 13 ขอให้รวยปังๆทุกแนวทางเนาะจ๊ะ ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกๆคนสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ